และผู้ที่นำหนังสือไปถวายก็บอกว่า หนังสือเล่มนี้อาจจะมีข้อที่ ต้องเพิ่มเติมหรือต้องทำโดยประการที่จะให้สมบูรณ์ที่สุด และก็ได้คุยกับพระอาจารย์ต้นนะครับว่า ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอกราบพระเถรานุเถระเพื่อนสัตมิกทุกรูปนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวเองหน่อยนะครับ ผมพระมหาสมบูรณ์ฉันทโก เจ้าอาวาสวัดเขาสนามชัย ตำบลหนองแก่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พอดีเมื่อ2 วันก่อนนะครับได้รับ การอาราธนานิมนต์ จากลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์ต้นนะครับ ให้มาร่วมพูดคุย ถามธรรมถกธรรมในวันนี้นะครับ ซึ่งผมเองได้รับพระราชทาน หนังสือธรรมนาวาวังเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็ได้มีโอกาสสนทนากับลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์ต้น เกี่ยวกับเรื่องของการเผยแผ่พระสัทธรรม ในใจความของการสนทนาผมก็บอกว่า ผมชื่นชอบพระอาจารย์ต้นที่ได้นำธรรมะ มาบอกกล่าวแสดงในส่วนที่ทำให้พุทธบริษัทเข้าถึงได้ง่าย แต่ก็ยังฝากบอกว่า ส่วนไหนที่พระอาจารย์ต้นพูดผิด ผมก็จะทำ สื่อออกมาเพื่อ ให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงตามหลักฐานพระไตรปิฎก บาลีอรรถกถาฎีกา ซึ่งเมื่อผมได้พูดอย่างนี้ออกไปนะครับ ในวันที่ 6 ที่ผ่านมา 6 กันยาประมาณ ทุ่มครึ่ง ก็มีการสนทนากับ พระอาจารย์ต้นผ่านโปรแกรมซูม และท่านเองก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการนำเสนอ ใจความสำคัญก็คือต้องการนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้อง ไปสู่สาธารณชนไปสู่พุทธบริษัท ผมก็อนุโมทนาชื่นชมยินดีนะครับในส่วนนี้ และก็มีการพูดคุยถึงธรรมะบางประการ หนึ่งในธรรมะที่พูดคุยกันโดยมากก็เกี่ยวข้องกับ บริบท ของพระสูตร ที่อาจจะไม่ได้กล่าวครอบคลุมถึงสภาวธรรมทั้งหมด ซึ่งท่านอาจารย์เองก็ได้อธิบายไปตามพระไตรปิฎก เป็นการยกพระไตรปิฎกในสูตรนั้นๆขึ้นมาแล้วก็อธิบาย สภาวธรรมที่ท่านพระอาจารย์คิดว่า อย่างนี้เป็นการอธิบายที่ถูกต้อง แล้วก็มีการสอบถามกันนะฮะผมเองก็ได้ตอบปัญหาบางอย่าง ที่เป็นเหตุให้ได้มีโอกาสมานำเสนอในวันนี้นะครับ เบื้องต้นจะขอพูดถึงคำว่าธรรมนาวา ซึ่งในหนังสือ มีชื่อหนังสือว่าธรรมนาวาวัง ซึ่งผมก็ได้ฟังจากโยมท่านหนึ่งที่เป็นตัวแทนนะได้มอบหนังสืออาจจะจำชื่อไม่ได้นะครับ ก็เป็นผู้ที่บอกกล่าวให้ทราบว่าการดำเนินชีวิตของคนไทยณปัจจุบัน การเป็นอยู่ใดๆก็ตามก็อยู่ในการดูแลของ รัฐบาลในการที่จะทำให้ ประชาชนมีอาชีพ ในการดำเนินชีวิต แต่เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้น ที่ทางผู้บริหารบ้านเมือง ไม่สามารถเข้าไปแก้ไขได้ ก็มี ในหลวงประสงค์ที่จะให้ ผู้ที่มีความทุกข์คือประสบนิกรของพระองค์ได้มีที่พึ่ง ซึ่งเป็นที่พึ่งที่มีอยู่แล้วแต่ชาวพุทธของเรา อาจจะมองข้าม นั่นก็คือธรรมะ ผู้ที่นำหนังสือไปถวายเป็นตัวแทนนำหนังสือไปถวายบอกว่า เหมือนคนอยู่ในทะเล ที่กำลังแหวกว่ายเพื่อจะเข้าฝั่ง แต่ว่าจะเข้าฝั่งได้อย่างไรถ้าหากว่าไม่มี อุปกรณ์หรือเครื่องมือหรือแพหรือทุ่น ที่จะพาข้ามฝั่ง ก็เปรียบเสมือนมี ธรรมนาวามีเรืออยู่ลำหนึ่ง อยู่ในท้องทะเลหลวง และเรือนี้เป็นเรือหลวง ที่กำลัง เล่นไปในท่ามกลางมหาสมุทร และประสบกับ ผู้คนที่อยู่ในท่ามกลางมหาสมุทรที่เปรียบเสมือน ผู้ที่เป็นประสบนิกรของพระองค์ ได้ขึ้นเรือลำนั้นเพื่อข้ามจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง เพื่อให้ถึงฝั่ง และผู้ที่นำหนังสือไปถวายก็บอกว่า หนังสือเล่มนี้อาจจะมีข้อที่ ต้องเพิ่มเติมหรือต้องทำโดยประการที่จะให้สมบูรณ์ที่สุด และก็ได้คุยกับพระอาจารย์ต้นนะครับว่า พระอาจารย์ต้นเองมีความประสงค์ที่จะนำข้อมูลที่ถูกต้อง ไปสู่สาธารณชน บางรูปบางท่านก็อาจจะเคยได้ยินได้ฟังธรรมบรรยายของท่านอาจารย์ ก็มีข้อที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นเมื่อสักครู่ โยมที่เรียนอภิธรรมก็มี การพูดถึงจิต89หรือ121เจตสิก52รูป28ทฤษฎีเรียนมาอย่างหนึ่งแต่ท่านอาจารย์ก็พูดอีกอย่างหนึ่ง ข้อมูลที่แตกต่างกันอย่างนี้ จะทำอะไรจะทำยังไงให้มีบริบทที่ไปด้วยกันได้นะครับ ผมขอยกคำว่าธรรมนาวา ที่ปรากฏในคัมภีร์พุทธวงศ์ เป็นคำที่สุเมธาดาบสซึ่งเป็นอดีตชาติของพระเจ้าของเรา ในครั้งที่พระองค์ได้พบกับพระพุทธเจ้าพระนามทีปังกร นับจากยุคสมัยนี้ไปย้อนไปสี่อสงไขย ยิ่งด้วยแสนกัป ในคราวครั้งนั้นในคราวที่พระองค์ ได้เห็นพระเจ้าพระนามทีปังกร ก็มีการ ตั้งปณิธาน ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้อความในตอนท้ายนะครับบอกว่า สังสาระโสตังฉินทิตวา วิทังเสตวาตโยภเว ธรรมนาวังสมารุหะ สันตาเรสังสเทวกัง คำว่าสังสารโสตังฉินทิตวาก็คือ พระองค์ในฐานะที่เป็นผู้ที่จะต้องการเป็นพระเจ้าในอนาคต ได้คิดว่าเราทำลาย กระแสแห่งสังสารวัฏ ซึ่งคำว่าสังสารวัฏในที่นั้นนะครับท่านอธิบายไว้ในอรรถกถาว่า ลำดับแห่งขันธ์ธาตุอายตนะ ที่เป็นไปไม่ขาดสาย เรียกว่าสังสาระ และคำว่าสังสาระโสตังมันมาจากคำสองคำ คำว่าสังสาระกับคำว่าโสตะ ซึ่งถ้านักเรียนบาลีจะแปลได้สองอย่าง เป็นอวชรณวิเศษณะ อนุตตรวิเศษณะกับ เป็น ฉัตถีตปริสสมาสจะแปลว่า สังสาระที่มีการดำเนินไปเป็นกระแสอย่างหนึ่ง กับกระแสแห่งสังสารวัฏ การที่บอกว่าทำลายกระแสแห่งสังสารวัฏในที่นั้น เป็นการพูดโดยพลูปจารนัย พูด พาดพิงผลแต่หมายถึงเหตุ ซึ่งท่านอธิบายว่าเป็นการตัดกระแสของตัณหา ที่เป็นเหตุแห่งสังสารวัฏ ฉะนั้นไม่ใช่เป็นการตัด ตัวขันธ์ธาตุอายตนะ แต่เป็นการตัดกระแสของตัณหาเพราะตัวตัณหานี่เป็นเหตุ ตัณหาที่เป็นเหตุนั้นเป็นเหตุให้กระทำกรรม กรรมก็ส่งผลเป็นวิบากนะครับ ฉะนั้นในคราวที่มีการพูดถึงตัดกระแส ของสังสารแล้วก็ทำลายภพสาม ภพสามท่านก็อธิบายว่าได้แก่ กามภพ รูปภพและก็อรูปภพ คำว่าภพมีสองอย่างนะฮะถ้าตามในปฏิจจสมุปบาท ก็คือได้แก่กรรมภพกับอุปัติภพ อุปัติภพก็คือนามรูปปฏิสนธิที่เกิดขึ้นในภพชาติหนึ่ง ถ้าเกิดในกามาวจรภูมิก็เรียกว่ากรรมภพ เป็นกามภพนะฮะอุปัติภพที่เป็นกามภพ ถ้าเกิดในอรูปภูมิในรูปภูมิก็จะเป็นรูปภพถ้าเกิดในอรูปภูมิก็เป็นอรูปภพ ในที่นี้ท่านไม่ได้บอกให้ทำลาย ขันธ์ห้าที่เป็นอุปัติภพ ท่านอธิบายว่าให้ทำลายกรรมและกิเลสที่ยังภพสามให้เกิดขึ้น หมายความว่าทำลายกิเลสที่เป็นเหตุให้กระทำกรรม เมื่อทำลายกิเลส กรรมที่จะเกิดขึ้นด้วยอำนาจของกิเลสก็ไม่มีเมื่อไม่มีวิบากกล่าวคืออุปติภพที่เป็นกามภพอุปติภพที่เป็นรูปภพ อุปติภพที่เป็นอรูปภพก็ไม่มีเรียกว่า กำจัดหรือทำลายภพสาม ธรรมนาวังสมารุหะ ขึ้นสู่ธรรมนาวา ธรรมนาวาในที่นั้นท่านอธิบายว่าได้แก่ อริยมรรคมีองค์8หมายความว่าใครก็ตามที่สามารถขึ้นสู่ธรรมนาวานี้ สามารถกระทำอริยมรรคมีองค์8ให้เกิดขึ้นในจิตในใจได้ ในคราวที่มรรคมีองค์8ประชุมพร้อมกันมีนิพพานเป็นอารมณ์ครั้งแรก ก็เรียกผู้นั้นว่าเป็นพระโสดาบัน พระโสดาบันบุคคลก็สามารถทำลายกิเลส ที่เราได้ยินได้ฟังมาเกี่ยวกับสังโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็น สักยทิฏฐิศีลปตระปรามาสและก็วิจิกิจฉา ทำลายได้เด็ดขาด เมื่อผู้นั้นทำลายสังโยชน์3ที่เป็นเหตุให้นำไปสู่อบายได้เด็ดขาด ผู้นั้นจะเกิดในกามภูมิได้ก็อีก7ชาติก็เป็นอันว่าทำให้ข้ามจากอบายภูมิแม้จะเกิดอีกก็เกิดในสุคติภูมิ ถ้าเป็นพระสกทาคามี มีอริยมรรคมีองค์8มีนิพพานเป็นอารมณ์ครั้งที่2ก็ เป็นผู้ที่ เกิดมากลับมาโลกนี้อีกคราวเดียว หมายความว่าตายจากอัตภาพชาตินี้ ถ้ายังไม่บรรลุเป็นพระอริยบุคคลสูงขึ้นไปไปเกิดในเทวโลก ตายจากเทวโลกกลับมาอย่างโลกนี้อีกครั้งหนึ่งสามารถเจริญวิปัสสนากระทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งถึงพระอรหันต์และก็ปรินิพพาน ส่วนผู้ที่เป็นพระอนาคามี ก็ทำลายปฏิฆะสังโยชน์ และก็กามราคะ ที่เป็นเหตุให้เกิดในกามสุคติภูมิ จะเกิดอีกก็เกิดในชั้นรูปภูมิอรูปภูมิตามสมควรแก่ฌานที่ตนได้ แต่ถ้าหากว่าใครสามารถกระทำอริยมรรคมีองค์8ประชุมพร้อม กันมีนิพพานเป็นอารมณ์ครั้งที่4ผู้นั้นก็เป็นพระอรหันต์ก็ชื่อว่าข้ามจากวัฏทุกข์ทั้งหมดทั้งสิ้น เมื่อมีการจุติหรือตายไปหรือเราเรียกว่าปรินิพพาน ก็ไม่มีปฏิสนธิในภพไหน และพระองค์ก็ตั้งเจตจำนงไว้ว่าสันตาเรสังสเทวกัง ตนพระองค์ข้ามแล้วเนี่ยจะยังหมู่สัตว์ให้ข้ามด้วย คำว่าสเทวกังในที่นั้นท่านอธิบายไว้ในอรรถกถาว่าได้แก่สัตตนิกายนะครับหรือ มนุษย์พร้อมทั้งเทวดา ฉะนั้นคำว่าธรรมนาวา ที่ท่านพระอาจารย์ต้นได้เรียบเรียง ก็มุ่งหมายถึงเรือ ที่จะพาให้สัตว์ทั้งหลายข้ามไปจากวัฏทุกข์ จุดมุ่งหมายก็คงจะมุ่งเน้นถึงการ ทำอย่างไรให้คนเข้าถึงพระรัตนตรัย และอาศัยพระรัตนตรัยนั่นแหละเป็นเบื้องต้นในการที่จะเจริญกุศลให้เกิดขึ้นในจิตในใจของตนเอง เป็นพระอริยบุคคลไปตามลำดับตามสมควรแก่การปฏิบัติ และในเรื่องของการระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยจากที่ฟังเมื่อสักครู่นะครับ โยมทั้งสามท่านได้พูดถึงก็เห็นบริบทของการเข้าถึงพระรัตนตรัยโดยการสวดสาธยายโดยการท่องบนสาธยายนะครับพุทโธเมนาโถ เราจะหาคำนี้หรือเราจะอาศัยคำใดก็ตาม เพื่อให้ใจเราอยู่กับพระรัตนตรัยอันนี้ก็เป็นบริบท ของผู้แนะนำ แต่ถ้าหากว่าเราดูในหลักฐานทางคัมภีร์เกี่ยวกับการนึกถึงพุทธานุสติการระลึกถึงพุทธคุณก็มีบริบทมากมายหลายประการนะครับอยู่ที่ว่าใครจะทำอย่างไร และที่สำคัญคือการที่ใครคนใดคนหนึ่ง จะปฏิบัติเพื่อกระทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง ท่านแสดงไว้ในทักขิณาวิภังคสูตรนะฮะในอรรถกถาเกี่ยวกับการถวายทานแก่บุคคลที่เป็นปาติกบุคลิกทานหนึ่งในนั้นก็คือ ถวายทานแก่บุคคลผู้กำลังกระทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง การกระทำโสดาปัตติผลให้แจ้งแสดงว่ามันยังไม่แจ้งยังไม่ได้เป็นพระโสดาบัน จับตั้งแต่ไหน ท่านอธิบายว่า ผู้ใดที่ถึงสรณคมหมายความว่า นับถือพระรัตนตรัยและมีการรักษาศีลมีการเจริญสมาธิมีการเจริญวิปัสสนาไปตามลำดับจนกระทั่งกระทำโสดาปัตติมรรคให้เกิดขึ้น นี้ชื่อว่าผู้กำลังกระทำโสดาปัตติผลให้แจ้งนะครับ ฉะนั้นเบื้องต้นของการเข้าถึงมรรคอันสูงสุดก็ต้องอาศัยการ ระลึกถึงพระรัตนตรัยมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนะครับนี่ก็ได้นำ ข้อมูลบางอย่างมากราบเรียนแล้วก็กล่าวกับเราท่านทั้งหลายครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระตลอดทั้งญาติโยม ได้ทราบว่าเจตนารมณ์ของ การทำหนังสือหรือว่าการเผยแผ่พระสัทธรรมก็เพื่อที่จะให้เราท่านทั้งหลายได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและเมื่อสักครู่เราก็ได้ยินได้ฟังแล้วว่าบริบทของการศึกษาที่แตกต่างกัน อาจจะมีเนื้อหาสาระที่ไม่เหมือนกัน และก็ได้ยินคุณโยมบอกว่าเราในฐานะเป็นพุทธบริษัท ก็ไม่ได้ไปเจาะจงที่จะไปทำร้ายทำลายใคร ในเมื่อเราประสงค์ที่จะช่วยกันประคับประคองศาสนาเชิดชูพระศาสนา เมื่อผู้ใดก็ตามมีความเห็นที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริงเราก็ต้องอาศัยกรุณานะครับในการที่จะช่วยเหลือกันอย่างเช่นพระภิกษุสามเณรเรานะฮะมี ข้อความที่พระองค์ตรัสไว้ใน สิกขาบทสังฆาทิเศษข้อที่12ว่าบริษัทของพระองค์จะมีความเจริญก็ด้วยกัน ตักเตือนซึ่งกันและกันยังกันและกันให้ออกจากอาบัติถ้าเราอาศัยการตักเตือนซึ่งกันและกัน ปิดช่องโหว่ในข้อที่ผิดพลาดนำสิ่งที่ถูกต้องมาบอกกล่าวก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้ศาสนาของเราเนี่ยเป็นไปได้ในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัทนะครับอันนี้ผมก็ต้องขอ อนุโมทนาชื่นชมกับท่านอาจารย์ที่ได้นำธรรมะ ในส่วนที่ เข้าถึงพุทธบริษัทได้นะครับแต่ส่วนไหนก็ตามที่เป็นข้อคิดเห็นหรือเป็นข้อที่กล่าวผิดพลาดคลาดเคลื่อนในตรงนี้ก็จะได้มีการพูดคุยปรึกษากัน ในเรื่องของหลักฐานเหตุผลกันต่อไปในส่วนเบื้องต้นก็ขอชี้แจงให้ รับทราบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ